เดินทางกลับนะครับ FC ฝนตกหนักมากนะครับผม มองทางแทบไม่เห็นนะครับ FC วันนี้นะครับผม ฝนตกหนักมืดฟ้ามัวดินนะครับ รถแล้วก็ไม่มีเอนะครับ จะเกิดฟ้านะครับ FC นะ ฟ้ามองไม่เห็นทางนะ
พี่เอกจะคุมของทันนะ
ได้อยู่ มีอะไรที่
เขาก็โทรศัพท์เขาก็กลัวเปียกเหมือนกันเนาะ
มันมีคลุมสบายไหมสบาย สบายกี่ทำไมเอาสบายเข้ามา
เดี๋ยวเอา จอดไหม
ลอง
สว่านเข้าก่อนไหม
อ่ะ
เครื่องมือเราเข้า
หาจอดที่นั่นก่อน เกิดเหตุไม่คาดฝันในสินะฝนตกระหว่างทางหนักมากนะไอ้สิ
ให้พี่เอกเขาเข้ามาข้างในด้วยก็ได้
มาเข้ามา
เขาก็โทรศัพท์เขา
เปิด เอาเร็ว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 
เฮ้อเพิ่นโดดลงอยู่น่ะ
สบายนะสบายเด้อสบายเด้อ
เอาพี่บ่าว
เขาเอาสบายนะ โอ้ฝนหนักมากสิหนักมากเลย ดูครับผมดู โอ้โหมืดฟ้ามัวดินครับผม
โอ้ยตานายมาหมุนแล้วนี่เดี๋ยวนี้นี่เปียกหมดแล้วไป
ทำไมมันเปลี่ยนมันได้นั่น เนี่ยดูประตูหน้าต่าง
ไอ้นั่นจะไหน
ไม่ได้
มาเนี่ยหมุน
ไม่ได้ปิด
ครีมอยู่ข้างๆนะมีหรือเปล่าเช็คดูดิ มีไหม
มี
ฮะ
แต่ไอ้ถือโทรศัพท์
ฝนตกหนักมากเลยนะครับ FC นะ
เอายาก
ถ้าปิดหมดในเรา
มีอยู่แต่มัน
ถ้าเปิดค้างหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวให้เอมันอากาศอยู่ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ เป็นฝ้ามองไม่เห็นจริงๆนะ ยอดเลยวันนี้ฝนตก
มันเอาไม่ได้นี่
วันนี้คนได้กินปลานะสิมีปลากินเนี่ยปลาลงเนี่ยคนนี้ นะครับผม ทีมงานเรานะครับผม ดูความลำบากของทีมงานเราแต่เราไม่ย่อท้อไม่หวั่นที่จะทำความดีต่อไปนะ FC นะ
กัปตันกับไอก็เปียกแล้วตาแค่นั้นก็พอแล้วตา
ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องก็ไม่เคยเห็นหน้าน้องพี่อย่างสบายสบาย
เดี๋ยวจะไม่มองไม่เห็นทางนะ
ต่อจากนี้เปิ้นเบียเห็นกลัดน้อง ตาคอยจ้องเดี๋ยวมองทางใดเอ๊ะนี่ แรงไม่มีแรงบ่ ไม่แน่นนะ เอาอีก มัน ตีโค้งมันลอยออกข้างนอก <laughs> โอเคเอาเลยอีกอันไหนไปทีเถอะนิดเดียว นะครับ ไปบุกต่อ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด Channel นะคะตามมานี่เราถือให้มา
โอ้ครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับ ฝนตกอย่างหนักหน่วง
เอ้าทำไมโทรศัพท์จะมืดแบบนี้
เมื่อไงมันไง
ตาค่อยๆไป
เราจะพัดเช็ดบ่อยๆ เพราะว่ารถไม่มีเอนะมันจะเกิด การควบแน่นของอากาศนะทีนะ
เฮ้ยระวังตกคลอง
ข้างในมันร้อนข้างนอกมันเย็นมันเกิดการควบแน่นเกิดไอน้ำขึ้นมานะครับผม บอกเปิดเยี่ยมหน่อยมันเลยอากาศ ให้เหมาะสมข้างในกับข้างนอกให้เหมาะสมกัน เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับฝนตกหนักอย่างหนักมากเลยดูโอ้ น้ำท่วมเนี่ยวันนี้ได้กินปลาเนี่ยเรา กินปลาย่างเนี่ย
กัปตันกับไอก็เปียกแล้วตอนนี้นะ
โอ้เขาไม่มาแล้วเขาจอดรออยู่เนี่ย
หม้อคงหม้อข้าว เอา อย่าวิ่งเลนนู้นดิ ตาค่อยๆ ไป ตาจบคลิปนะเจ้านี่ เอา
โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม รอครับ รอ โอ้ สวรรค์ รอครับ รอ สวัสดีครับ